รถโจรตั้งเป็นเกียร์ตั้งเป็นเกียร์ เดินวินเลย
โอ้ยอะไรกันนี่คุณโอน ฮะ
เออเตือนว่าจะดับแจ็คเก่ง
ไม่ไอ
ไม่มันเตือน
สงสัยคนขับเทน้ำมันเครื่องผิดรูมั้ง
นี่นี่ก็ใส่น้ำมันคูโบต้านี่นะใส่น้ำมันคูโบต้าใส่น้ำมันรถไถ
อ๋อ โอ้ โอ้ ยับเลย
อาชีพไหม
อัดฉีดไป
ถอยถอยถอยอาชีพ
อู้แต่เราเราเรามาลีเราเองไปไปมาโยกเรื่องคุย
ยิงย่อ
รถรถมาเลยแล้วติ้งเจียงโชมาต้อง
ได้เยอะเราด้วยตัวบ้านมาเลยมุย
ติ้งเจียงโชต้อง
เจือจูคือไงตั้งเต็ม
ดาวเลยโอ๊ตดาวสติ้งเบกหนึ่งสาย
อย่าตุยคือโง่ละนี่ไม่จะแรงอย่างนี้อันนี้เป็นลื่นแบบปีเนี่ยเบียดเปลือยดังมาเลย
ดาวต้ององดาวนะ ถอดไป แรงมันนั่นเลยแล้วสายมันจะแตกอะไรมันจะพังหมด
ทำเลย
มันพังแล้วบอก
มันไม่พังหรอกรถแต่มอรอยอ่ะ
หือ เออ โอ้
ตรงนี้คือจะคุยนี่ไง มาโย่
ฮะเป็นไรช่างโอน ฮะ
ขายขายขาย
<laughs>
อันนี้สาวเตือนนี่ก็ดอกแจ้งใช่ ใส่เครื่องเตือนใส่เครื่องก็ดอกแจ้ง
ดับเลย
โอ้กิมบานเสียบอ้อยนะ
มีบ้านเราหมอแล้วมีอะไรไหนได้โจ้ไม่โจ้นี่อะไรเนี่ยไปเจาะได้ละ
อันนี้ไปบันมันก็ไหนมันก็ไปดีแล้ว ลังไอ้ลือเนี่ย เปรี้ยเลย
โอ้โห
ปิงบึบ
มาเตรียมแก๊สแล้วตัดเลยเดี๋ยว
เลย รั่วตรงไหนอุดตรงนั้น
อืม รั่วตรงไหนอุดตรงนั้นไหนช่างโชค ฮะ ไหนรั่วตรงไหน
นี่รั่วตรงไหนอุด
โอ้
ช่างตัดมาแล้ว
มหาอุด
โมเก็ตโมเก็ตมาเองเนาะ
<laughs>
รั่วตรงไหนอุดตรงนั้น
เออ ยาวตัดสั้นโตบอกช่างโอนนี่โอ้
ตัดเลยตัดช่างเลย
<laughs> ตัดช่างเลยช่างเสียโอนบอกว่าช่างเลย
ได้อยู่
ลงแล้ว โอ้ย
ปีเดียวครับ เครื่องนี้
ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ย ข้าเจ้าด้วย รถพีซีเลย ตามตัวโอ้ยออก เปิดทางข้าพเจ้าด้วย
รถพี่ซิงบ่ นี่ก็ต้องสัมภาษณ์ได้บ่
เปิดทางข้าพเจ้าด้วย
โตโร่จมโมรีวิวรถวินซิงเด้อ
ฝนตกครับ สมลายออกงานไม่ได้ครับออกได้วันเดียวฝนตกเลย สมลาย พี่โอ๊ตถอดมอเล่แล้วไปซื้อใหม่
เอ้ยหนู คือพี่เนี่ย
นี่ถอดเลยยังไงก็ต้องถอดเปลี่ยนอยู่แล้ว
ในเรา
อ่าทีนี้ก็คู่กันเลยครับสองคัน
ตัวลิง
ล็อกยาน
ไปผมไม่ได้
เจียงเน่าแจ้ปรึกษาเจียง
ดูดูดูเมียนะ
เดี๋ยวถอดรอช่างดมครับ ถอดรอช่าง โอ้ เดี๋ยวค่อยดูช่างดมจะ ช่างดมจะเอา ลูกสูบสามลูกเนี่ยใส่ครับ ค่อยดูถอดมาก่อนครับ แล้วก็เปลี่ยนแหวน เพราะน้ำมันมันดัน เดี๋ยวลองถอดมาก่อนครับจะรู้ตัวนี้เช็คมาแล้วปั๊มหัวฉีด เดี๋ยวปั๊มหัวฉีดใส่ วี หนึ่ง นะครับ ปั๊มหัวฉีดใส่ วี หนึ่ง แล้วก็ ของ วี หนึ่ง ไปเช็ค ยังไม่ได้เช็คนะครับตัวนี้เช็คมาแล้ว
อันนี้คือเปรย์ไปไม่ไหว
เดี๋ยวให้ ช่างโอ๊ตเขาอัดฉีดก่อน วันนี้ได้ช่างโชคมาช่วยครับ ช่างโชคมาช่วย ถอดน็อตตัวใหญ่นะครับนี่ ใช้เครื่องยิงเลยครับนี่ ใช้บล็อกลมตัวใหญ่เลยครับนี่
เราที่มาใหม่อีกตัวหนึ่งแล้ว
ซื้อมาแล้วเหรอ
พลังอีกโลกหนึ่ง
ว้า แน่นอนเลย เอาไอ้นี่อีกลูกไหม
ฮะ ห้าพัน
<laughs> ว่าไงครับพี่จุนสวัสดีครับผม
นะที่ตัว
นายจุน
มา มาบอก
อ๋อ
ไอ้ งาน